ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพระเกตุนะคะ เราต้องเรียกว่าพระเกตุไม่เรียกว่าดาวเกต เพราะว่าเป็นเพียงหางของพระราหูนะคะ ซึ่งพระราหูเป็นเงาไม่ใช่ดาวนะคะ ต้องเรียกว่าพระเกตุเท่านั้นนะคะ ไม่มีเรือนเกษตรเป็นของตน แต่ว่าบางสำนักเขาอาจจะกำหนดเรือนเกษตรของพระเกตุขึ้นมา ซึ่งเราไม่ใช้ตามเขานะคะ เพราะว่าไม่ใช่สำนักของเรา พระเกตุโคจรราศีละหกสิบวันค่ะ พระเกตุหมายถึงลักษณะการของอดีต หมายถึงอดีต หมายถึงบุญเก่าที่เราทำมาแต่ชาติที่แล้ว แล้วก็บุญใหม่ที่ทำมาในชาตินี้นะคะ หมายถึงของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ หมายถึงสิ่งที่เราเคารพบูชาด้วย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศาสนานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับต่างประเทศด้วย รานักแสดงด้วย แล้วก็บุคคลเพศที่สามด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครมีพระเกตุกุมลักษณ์นะคะ มักจะเป็นคนที่มีบุญมากค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง และอายุยืนนะคะ มีสัมผัสที่หกดี เรียนโหราศาสตร์ได้เก่งค่ะ มีของเก่าติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนการเงินเนี่ย จะมีโชคดีในเรื่องการเงิน เงินเข้าง่ายนะคะ ถ้าทำบุญหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินก็จะเข้ารัวๆค่ะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนสหัชชะหรือเรือนเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ จะมีเพื่อนฝูงพี่น้องเป็นคนที่ชอบทำบุญ ใจบุญใจดีและชอบช่วยเหลือเจ้าชะตาพาเจ้าชะตาไปทำบุญเสมอค่ะ มีพระเกตุอยู่ในเรือนพันธุนะคะ จะมีญาติและวงตระกูลเป็นตระกูลที่ชอบทำบุญใจบุญ บุญหนักศักย์ใหญ่ และอาจจะมีบ้านที่ต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนได้ค่ะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนปุตตะนะคะ จะได้บุตรบริวารเป็นคนมีบุญญาธิการสูงนะคะ บางคนอาจจะมีลูกยากแล้วไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้มา เป็นเด็กที่มีบุญมากค่ะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนอรินะคะ จะโดนคุณไสย โดนคนทำเสน่ห์เล่ห์กลหรือทำคุณไสยมนต์ดำใส่นะคะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนปัตตนินะคะ จะมีเพศเดียวกันมาชอบหรือคนต่างชาติมาชอบ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่อายุยืนนะคะ แล้วก็คู่ครองเป็นคนใจบุญด้วย ถ้าใครมีพระเกตุตกมรณะนะคะ จะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือว่า สถานที่ต่างๆในทางที่ลึกลับเนี่ยส่งพลังมาสู่นะคะ ทำให้สัมผัสสิ่งเร้นลับได้ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนสุภะนะคะ จะเป็นคนที่ชอบในการศาสนาชอบเดินทางไปทำบุญ เป็นคนใจบุญชอบไปต่างประเทศ ชอบจาริกแสวงบุญนะคะ อาจจะไปเรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดค่ะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนกรรมนะคะ ก็เหมาะที่จะทำงานบริษัทข้ามชาติหรือทำงานที่ต่างประเทศ ในสถานที่ทำงานจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเจ้าชะตาอยู่นะคะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนลาภะเนี่ยจะมีโชคลาภค่ะ ถ้าทำบุญนะคะจะยิ่งมีโชคลาภยิ่งยิ่งรวยค่ะ ถ้าใครมีพระเกตุในเรือนวินาศนะคะ จะมีคนทำคุณไสยมนต์ดำนะคะ ส่งพลังจากที่ลับๆมาสู่เจ้าชะตาทำให้เจ็บป่วย หรือสุขภาพจิตไม่ดีได้ค่ะ